สวัสดีครับ กระแสข่าวดังมาแล้วครับ นางเอกดังประกาศแต่งงานครั้งที่สองหลังหย่าได้ไม่ถึงปี ฮือฮาวงการบันเทิง นางเอกดังประกาศแต่งงานครั้งที่สองหลังหย่าได้ไม่ถึงปี ฝ่ายชายคนรักชื่นมื่นพูดเต็มปากเราจดทะเบียนสมรสกันแล้ว นางเอกดังประกาศแต่งงานครั้งที่สองกับถ่านไฟเก่าหลังหย่าได้ไม่ถึงปี สร้างความฮือฮาให้กับวงการบันเทิงไต้หวันอยู่ตลอดตลอด จากที่ก่อนหน้านี้ต้าเอสหรือสวีซีหยวน และหวังเสี่ยวเฟยสามีนักธุรกิจชาวจีนที่แต่งงานกันมาครบรอบ สิบเอ็ด ปี พอดีตัดสินใจฟ้องหย่ากัน ซึ่งปิดตำนานแต่งงานหลังเดทกันได้สี่ครั้ง กินเวลาคบหาดูใจแค่ ยี่สิบ วันเท่านั้น ซึ่งในอนาคตจะยังคงเป็นเพื่อนที่ดีต่อกัน และทำหน้าที่พ่อแม่ของลูกทั้งสองคนต่อไป ล่าสุด นักแสดงหญิงเจ้าของบทบาท ซันไช่ เอฟ โฟร์ เวอร์ชันไต้หวัน กลายเป็นข่าวใหญ่ช็อกวงการบันเทิงอีกครั้ง เมื่อมีรายงานว่าต้าเอสประกาศแต่งงานใหม่กับดีเจคู ซึ่งเป็นอดีตคนรักของเธอเมื่อ ยี่สิบ ปีที่แล้ว โดยดีเจคูหรือคูจุนยอบเป็นดีเจและนักร้องรุ่นใหญ่แห่งวงการเพลงเกาหลี ได้ประกาศว่าพวกเราแต่งงานกันแล้ว สานต่อความรักเมื่อ ยี่สิบ ปีก่อนที่ยังไม่คลาย พวกเราอยากสานต่อความรักที่ล้ำค่านี้ เมื่อได้ยินว่าเธอหย่ากับสามี ผมก็ไปควานหาเบอร์โทรเมื่อ ยี่สิบ ปีก่อน เพื่อติดต่อเธอ โชคดีที่เธอไม่เปลี่ยนเบอร์โทร พวกเราจึงกลับมาติดต่อกันใหม่ เราเสียเวลากันมามาก ไม่อาจสิ้นเปลืองเวลาได้อีก ดังนั้นผมจึงขอเธอแต่งงาน และในที่สุดเธอก็รับปาก หลังจากนี้เราจะจดทะเบียนสมรสกัน ใช้ชีวิตอยู่ด้วยกัน เพราะผมแต่งงานช้ามาก ดังนั้นจึงหวังว่าทุกท่านจะสนับสนุนและอวยพรเรา ด้านต้าเอสก็มีการทวิตข้อความว่า ชีวิตคนไม่แน่นอน ฉันถนอมความสุขในปัจจุบัน ขอบคุณทุกสิ่งที่ทำให้ฉันเดินจนมาถึงปัจจุบัน อย่างไรก็ตามหลังจากที่ต้าเอสหย่ากับสามีได้ไม่กี่วัน สื่อไต้หวันก็รายงานว่ามีปาปารัสชีจากจีน คอยตามหวังเสี่ยวเฟย บอกว่าครึ่งปีก่อนหวังเสี่ยวเฟยมีแฟนใหม่อยู่แล้ว แต่ด้วยความที่ยังอยู่ในสถานการณ์โควิด ฝ่ายชายจึงอยู่แต่ในบ้านเสียส่วนมาก ทำให้ไม่สามารถถ่ายภาพยืนยันความสัมพันธ์ใดๆได้ แต่ก็มีข้อมูลคร่าวๆ ว่าแฟนใหม่คนนี้เป็นนักแสดงเบอร์เล็กของจีน อายุไม่ถึง สามสิบ ปี หน้าตาดี แถมยังมีฐานะยิ่งกว่าหวังเสี่ยวเฟยเสียอีก เธอคนนี้อาศัยอยู่ในหมู่บ้านย่านไฮโซ เขตเฉาหยาง กรุงปักกิ่ง ด้วยความที่เป็นย่านชั้นสูง จึงมีการรักษาความปลอดภัยอย่างหนาแน่น และยากต่อการทำงานของปาปารัสชี ทั้งนี้ยังไม่มีการยืนยันว่านักแสดงสาวปริศนาคนนี้เป็นมือที่สาม หรือสาเหตุในการหย่าร้างของหวังเสี่ยวเฟยและต้าเอส ขอบคุณข้อมูลข่าวจากทีนิวออนไลน์และขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับฟัง ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจกับช่องกระแสข่าวดังด้วยนะครับ ขอบคุณครับ